เริ่มทำงานย้ายต้นกล้วย มีทั้งหมดกี่ต้น 4 ต้น ก็ตามกำลังเรา วันนี้ก็ต้องจัดการตรงนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเริ่มงาน ปลูกกล้วยมื้อนี้ ขุดหลุมแล้ว หัวเข่าหนึ่ง เป็นชาวสวน มาบ้านไปทำอีกบ้านหนึ่ง ถ่ายบ้านได้6 ชั่วโมง เมื่อยหลาย วันนี้ว่าจะไม่มา อยากได้ตังค์ก็เลยต้องมา โอ้ย เอาหัวเข่าหนึ่งความลึกต้นกล้วย โอ้โห เหลืออีกต้นหนึ่ง แต่ก็เล็กกว่านี้ จะขุดง่าย ขุดนี้สักหน่อย เดี๋ยวจะหาต้นผักชีใบยี่หร่ามาโรยรอบต้นกล้วย เรียบร้อยหนึ่งต้น นี่ก็ต้องเอาตรงนี้ ใกล้เกินไป
พรุ่งนี้ก็มาต่อใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ